โตโน่ขอบคุณ โตโน่บอกรักแกที่สุด หลับให้สบาย เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถสำหรับโตโน่ภาคิน หรือที่เรียกได้ว่าหัวใจละลาย กับคนรักสัตว์ หากใครติดตามนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน ก็จะได้เห็นเธอลงภาพคู่ กับน้องหมาตัวโปรดอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการพาไปเดินเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ เจ้าตัวก็มักจะโพสต์ความน่ารักลงไอจีอยู่เสมอ เสียใจจนน้ำตาเก็บไว้ไม่อยู่สำหรับนักร้องหนุ่มนักแสดงโตโน่ภาคินที่ล่าสุดได้สูญเสียสุนัขคู่ใจไอ้เขี้ยวเงินที่อยู่ข้างกายมา วันนี้ไอ้เขี้ยวเงินได้จากไป เมื่องานนี้หนุ่มโตโน่ถึงขั้นขุดดินข้างบ้านเพื่อฝังมันไว้ใกล้ๆ พร้อมข้อความสุดท้าย ไอ้เขี้ยวเงินว่าไอ้เพื่อนรักฉันคุ้นเคยดีกับความสูญเสีย แต่แกไม่ต้องห่วง แกไม่ต้องเสียใจหรือเสียดายอะไรทั้งนั้น ฉันรักแกที่สุด แกเป็นยอดหมาของฉัน เป็นกำลังใจของฉัน แกจะอยู่ในใจของฉันเสมอไป หลับให้สบายจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ ไอ้เขี้ยวเงิน แฮชแท็ก ไอ้เขี้ยวเงิน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด